ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้ก็มีงานล้างถังน้ำมันบิ๊กไบค์นะครับเป็นยามาฮ่า ต้นนำขบวนนะครับ1,200ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ก็ยังไม่ได้ นี่คือสภาพโอ้โหสุดยอด ครับหลังถังไอยาสุดยอดโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนล้างเสร็จนะครับ จัดให้ตามขอ ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ นี่ก็ส่งงานล้างถังน้ำมันครับยามาฮ่าบิ๊กไบค์นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่สภาพตอนกลับก็จะแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ด้านในก็สะอาดหมดแล้วเห็นไหมครับ ด้านหลังก็แน่นอนอยู่แล้วครับของผม เห็นไหมครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ลูกค้าเขาจะเอาไปทำสีเองนะครับนี่แค่ส่งมาล้างเคลือบกันสนิม เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ งานล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมตี้สะพานใหม่ สวัสดีครับผม